น่ารักมาก
อุ้ยหอมมาก
หอมมาก
เกอิชา ว้าวแม่มัน very green tea ว้าว green tea อร่อยมากละมุนน่ะแม่มันแบบกลมกล่อมมันละมุนน่ะ
กินได้หลายอันนะ Excuse me เฮ้ย
มันอร่อย
วันนี้เราพามาร้านชาที่แบบว่าโด่งดังมากบอกชื่อร้านที่เชียงใหม่ก่อนมีใจมัทฉะหลายคนเคยไปแน่นอนที่เชียงใหม่แต่วันนี้ค่ะเขามาเปิดสาขาที่กรุงเทพแล้วเป็นสาขาสองของเขาชื่อว่า Tori Cafe พิกัดคือดีแคทลอนพระรามสอง
โท ริ ที่จอดรถไม่ต้องห่วงเลยค่ะเยอะแยะ
เยอะแยะ
มาถึงก่อนพี่คริสก็คือถ่ายเลยรูปหนึ่งไม่ได้สั่งไม่เส่งอะไรทั้งสิ้นเอาชาที่ที่อยากจะชงให้หนึ่งอัน
ไม่ต้องลองหมดเลยลองหมดเลยค่ะสามชา
โอ้ my god คุกกี้นิดๆหน่อยๆได้ค่ะ
น่ารักมาก
เย็นสบายเป็นชิลเป็นสวยอะ
มาแล้วชาของเราน้องพลอยให้ทำแบบนี้ด้วยเหรอคะ
อันนี้ค่ะจะเป็นชาเกนไมชาชาเขียวผสมข้าวคั่วญี่ปุ่นเดี๋ยวเราจะให้คุณคิดลองสกัดดูเป็นชาร้อนค่ะ
โอ้ อ่ะพี่เริ่มเลย
ให้ฉันสกัดเราจะได้กินไหมนะ
อ่า
สามนาทีต่อหนึ่งจอกอันนี้หอมมากหอมมากจริงๆสำหรับใครที่จะมานั่งทำงานอยากกินชาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยพอครบสามนาทีปุ๊บเธอก็เทหนึ่งจอกแล้วเธออยากกินอีกเธอก็ค่อยเทน้ำร้อนเข้าไปแล้วก็ให้เขาแบบว่าละลายตัว
อันนี้นะคะจะเป็นการตีมัทฉะตัวนี้จะเป็นมัทฉะเกรดที่ดีที่สุดของร้านเราขั้นตอนแรกใส่ผงไปเลยค่ะ
อุ้ยหอมมาก
หอมมาก
เกอิชา
คล้ายๆเอ่อทาบลัชออน
เราดูว่าชาแตกตัวหรือยังนะคะ
ยายพลอยก็มือนึงก็ต้องไมมือนึงก็ต้องถ่ายอีกมือนึงก็ต้องมอง
เรียบร้อยแล้วคุณคิดก็เทใส่จอกดื่มได้เลยค่ะสามารถเลือกได้นะคะทานแบบร้อนหรือแบบเย็นนะคะ
เทใส่ สีสวยมากอันนี้หอมมากอันนี้ก็คือเป็นการชิมนะเราก็ทำไปทีละจอก
ว้าวแม่มัน very green tea ว้าว green tea แบบโหใช่เลย green tea ใช่เลยแบบ
พลอยลองนี้พลอยลองนี้ข้าวคั่วข้าวคั่ว
มันมันจะบอกว่าขมมันก็ไม่ขมแต่ว่ามันจะเป็นแบบกลิ่นของชาเขียวอะ
พลอยอันนี้ข้าวคั่วอร่อยมาก
ชอบแบบนี้มากกว่าแต่อันนี้ก็สดชื่นนะจะมีความขมประมาณนึงนะแต่มันเป็นขมของชาเขียวอะถูกต้องแล้วอร่อยนะ
กว้างอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย อร่อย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  อร่อยมากอันนี้หอมมากอันนี้อร่อยมาก
แต่ถ้าถ้าใส่นมถ้าจะเข้มข้นดีอร่อยหน่อยกินง่ายหน่อยแต่สำหรับคนที่แบบเอาแบบชาเขียวแบบจัดๆเลยอะคือแนะนำเลยอะ
ตอนนี้ เย็นก็จะอีก feel หนึ่ง
นี่เสียงนี้มันคุ้นๆ
คิดนานจัง มันเป็นยังไงเหรอ
ชอบอันอันแบบร้อนมากกว่า
ร้อนมากกว่าคือชอบอันร้อนมากกว่าพี่ก็เชื่อว่าเพราะว่าอยากจะได้รู้สึกรสชาติของเขาที่แบบแท้จริง
แต่ว่าถ้าอันนี้ คิดว่าถ้าอันนี้ใส่นมเย็นๆน่าจะอร่อย
อืมอร่อยมาก
อันนี้นะคะคุณคิดคุณพลอยจะเป็นชาโฮจิชะชาเขียวคั่วค่ะก็จะมีกลิ่นหอมโชยของข้าวคั่วที่โดดเด่นทำเหมือนเดิมเลยค่ะ
อุ้ยชอบ
ระหว่างรอนี้สามนาทีอันนี้จะเป็นชามัทฉะตัวเดียวกันเมื่อสักครู่นะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นสูตรโดยเฉพาะเราแบบใส่นมค่ะ
อร่อยมาก
มันเป็นยังไง
อร่อยมาก
เป็นเราเลยไหมอันเนี้ย
ถูกต้อง
เลยเหรอ
คือเมื่อกี้เนี้ยกินจากตัวผงแล้วเขามาผสมเพียวๆของมันอ่ะมันก็คือจะติดขมชาเขียวเป็นของเขาอยู่แล้วอ่ะแต่พอมันมาใส่นมละมุนน่ะแม่มันแบบกลมกล่อมมันละมุนอ่ะอร่อยมากแม่ ชอบคุกกี้ร้อนแล้วแบบนุ่มๆอย่างนี้อยู่แล้ว
ไม่ต้องนอนคืนนี้ พี่พลอยกินจากอันนี้นะ มันกินแล้วมันล้างล้างหวานอะ
อืมอุ้ยชอบอันนี้อ่ะเหมือนสาหร่าย
ล้างหวาน สีแบบไม้ๆอ่ะบุตตอนแรกอ่ะข้างล่างอ่ะคิดว่าแบบเอ้ยร้านแบบว่าเหมือนเป็นคาเฟ่เฉยๆธรรมดาพอขึ้นมาแล้วเนี่ยบรรยากาศคือน่ารักใช่
อูมามิ มัน homey เนาะ
homey น่ารักแล้วพอเจอเมนูเขาต่างๆอ่ะความพิเศษของชาเขาอ่ะคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมที่เชียงใหม่ถึงดังเพราะว่ามันชิลจริงๆตรงเนี้ยมาอยู่ที่กรุงเทพแล้วเพราะฉะนั้นใครแวะมาแถวนี้อย่าลืมมากินชาที่แบบอร่อยมากๆกินได้หลายอันนะ Excuse me เฮ้ย
มันอร่อย
ไม่ใช่แล้วแบบดูดแบบ
อร่อยอ่ะ
ขอโทษทุกคนที่ชมอยู่ตอนนี้ด้วยจริง
มันอร่อยอ่ะ
ตัดออกรายการด้วยนะว่ามันเป็นมารยาทแบบนี้มันถึงโดนพี่คริสว่าไม่ใช่ว่าพี่คริสดุจัดแบบไม่รู้เรื่องคือดุเพราะมันเป็นแบบนี้
มันกินแล้วมันเพลินเนาะมันจังหวะสุดท้ายพอดีไม่คิดว่าจะดัง
มีของใหม่มาแล้วค่ะ
อันนี้จะเป็นสโคนนะคะร้านเราก็ทำเองเหมือนกันยำสตรอเบอรี่อันนี้ก็จะทำเองส่วนเนยจะเป็นเนยฝรั่งเศสนะคะ
อร่อย
มือแล้วฝึก
เด็กอ้วนเลยอ่ะ นี่เราชอบ
ของปี
ของเรา two-tone เปลี่ยนปะล่ะอันนี้วานิลากับมัทฉะเหรอคะ
จะเป็นรสนมกับมัทฉะค่ะคือถ้าเกิดว่าเป็นสาย
อ๋อนมนมนมเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนพี่คุสไม่กินนม
เจอเจอ
สายเป็นสายมัทฉะเลยอะค่ะ
เหมือนชาเขียวเลยอ่ะเหมือนมัทฉะเมื่อกี้เลยเหมือนแต่เป็นไอติม
เหมือนเลย
เหมือนเลยดีมากจบรายการแบบปากเลอะๆแบบนี้เพราะอร่อยมากทางร้านได้แจ้งมาว่ามัทฉะที่พี่คริสชื่นชอบที่ทำให้ดูไปเมื่อตะกี้นี้เนี่ยคือทำมาให้ทุกคนได้เห็นว่ามัทฉะเนี่ยเป็นมัทฉะจากญี่ปุ่นจริงๆแล้วมันแบบว่า rich อะมัน rich อะมันคือของจริงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาทำให้ดูแต่ว่าถ้าจะมาสั่งที่ร้านแล้วจะมาตีเองอย่างเงี้ยทางร้านกลัวว่าจะวุ่นวายเขาก็จะมีแบบนี้ค่ะมีเป็นเซตๆแบบนี้ให้แบบที่เทน้ำร้อนแล้วก็รอสามนาทีอย่างเงี้ยทุกรสเธอมาได้หมดยกเว้นน้องมัทฉะตีตีปัดแก้มอะไม่มี
น้องประชาตีบัดแก้มเห็นภาพ
มัทฉะตีปัดแก้มไม่มี
เออใช่ไม่มี
ดีแคทลอนสาขาพระรามสองนะคะร้าน
พระรามสอง
Tori Cafe อยู่ข้างหน้าทางเข้าเลยน่ารักมากถ้าใครที่ชอบชานะคะก็มาหรือว่าใครที่ยังไม่เคยกินมัทฉะแบบจริงๆหรือว่าชาญี่ปุ่นแบบจริงๆเนี่ยอยากให้มาลอง
จริง ตามนั้นค่ะ
ตามนั้นเราเจอกันพิกัดใหม่
feel แบบมาเฝ้าแฟนแฟนออกกำลังกาย
ออกกำลังกายท่าไหนอะ
อืม
แล้วสมมติถ้าแฟนแบบเล่นกับผู้หญิงอื่นอยู่เราทำไง
อืม
เฮ้ยนี่เล่นหนังเยอะไปนะพลอยกูว่า จริงๆอาการออก